สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้เราอยู่กับสปีน่าศาสตร์นะครับ EP ที่ 18 แล้วนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับจะมาแนะนำเป็นตัวละครสายช่างนะครับ ซึ่งใช้ skill ตอนนี้มี skill แค่นี้นะครับ เพราะว่าผมสร้างช่างตัวใหม่ ที่จะทำไว้สำหรับผสมยาโดยเฉพาะนะครับ แยกจากตัวช่างตัวเก่าผมเนาะ skill เล็กน้อยมากนะครับ ใช้แค่นี้ก็สามารถทำ item ที่ผมจะสอนวันนี้ได้แล้วนะครับ item ที่จะต้องมีเพิ่มเติมนะครับ คือน้ำเกสรดอกไม้นะครับ กับ TP ของยานะครับ โอเค ก็เกสรน้ำดอกไม้เนี่ยจุดฟาร์มเก่าเรามีอยู่แล้วนะครับ ในคลิปเก่าๆหรือจะซื้อจากบอร์ดก็ได้ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะเราใช้ skill ผสมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ริไวต้า3นะครับ น้ำเกสรดอกไม้หาได้จากคิจิมูนะครับ หรือจะตามคลิปเก่าก็ได้นะ คลิปเก่าจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ผมจะสร้างไว้แค่1นะ เพราะว่าผมสร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะ ส่วนเรื่องราคานะครับ ตัวนี้มัน ริไวต้า3เนี่ยมันสำหรับ ก็ต้องว่าผู้เล่นใหม่นะครับ หรือบางทีบางคนก็ยังใช้อยู่นะ ราคาเนี่ยเราจะเช็คตามบอร์ดนะครับ เช็คตามราคาบอร์ดว่าราคาบอร์ดช่วงนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนาะ อ่ะอย่างตอนนี้นะครับ 15,600 15,147 เนาะผมจะเอาตามราคาถูกสุดแล้วกันนะครับ ก็จะวางไปที่ 15,147 นะครับ คัดลอกมาเลยนะ คัดลอกมานะครับ แล้วเราก็วางไป ราคาต่อขวดเมื่อกี้นะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะลองวางใหม่ก่อนนะ วางเลย ปั๊บ153นะครับ ราคาต่อชิ้นอยู่ที่153ผมมีตัวที่เป็นเศษอยู่นะครับ เราก็จะตั้งสัก150แล้วกันนะครับสำหรับตัวที่เป็นเศษ อันนี้เราวางไป และตัวที่เป็นเศษก็นี่เลย150พอนะครับ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่ ขายกันนะครับ ว่าจะขายออกไหมในราคานี้นะครับ โอเค ซึ่งราคาตรงนี้เพื่อนๆปรับตามราคาบอร์ดนะครับ ราคาบอร์ดราคาเท่าไหร่ก็คือปรับตามราคานั้นนะ เพื่อจะได้ขายง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวาร์ปกันเลยนะครับ โอเค กลับมาเช็คที่บอร์ดกันนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ขายออกไปหมดแล้วนะ ในราคาเดิมนะครับ อันนี้คือเป็นราคาที่ หักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ เราก็มาไล่เก็บของเรากันเลย เก็บตังเก็บตัง ก็ง่ายๆนะครับ ผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ๆ ก็ยังทำกันได้เนาะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็ ยังไงดีล่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเจมส์ CHAOPHYA ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย